มา มา มาทำเมนูกันแล้วทุกคน วันนี้ใส่ลูกเผ็ดคั่วไปก่อนนะ แล้วก็หัวเทียม แล้วก็ทิ่ม ทิ่ม ทิ่ม แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็มาใส่น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำมะนาวจ้า สดจากต้นเลยนะนี่ นี่เดี๋ยวเรามาแลกันนะว่าทำเมนูไรวันนี้ ใส่น้ำมะนาวเสร็จแล้ว เราใส่น้ำปลานิดนึงนะ เพื่อความเค็ม แล้วก็ใส่มะเขือเทศทุกคน ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะ แล้วก็ทิ่ม ทิ่ม ทิ่ม นี่ น่ากินไหมทุกคน ทีนี้เราก็มาใส่กุ้งลวกนะ กับไส้ตันนี่เขียวๆ นี่ ตอนต้มใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะ เสร็จแล้วทุกคน ตำไส้ตัน เมนูแสบไส้นะวันนี้ มา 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 มากินกับทิฟฟี่ทุกคนเนอะ แลสีเทีย อุ้ย ลูกเผ็ดคั่วเอามาตำนี่สีได้แรงมากเลยนะ รสชาติแรงไม่แรงมาชิมกันเลยทุกคน อุ้ย เผ็ดสุดยอดเลย กินนี่เคี้ยวดังกรุบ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 เลยนะ ไส้ตัน กินน้ำก่อนนะทุกคน ไปแล้วเผ็ด อุ้ย